ปลดล็อกเรื่องนี้เรื่องเดียว คุณจะมีชีวิตไม่ทุกข์อีกเลยตลอดทั้งชาติ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้หรือยังคะ ครูอยากจะบอกนะคะว่า มนุษย์เกิดมานะคะ ทุกข์เพราะความคิดของตัวเองค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่จะมาทำให้มนุษย์มีความทุกข์ได้ มีสิ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือความคิด แล้วมนุษย์ไปแสวงหาปลดทุกข์ หรือว่าไปแสวงหาความสุข หรือไปแสวงหาอะไรต่างๆ นานา รอบจักรวาล ก็ยังทำให้มนุษย์ทุกข์อยู่ดี เพราะมนุษย์ไม่รู้ว่า ปลดล็อก แค่ความคิด คุณก็หมดทุกข์สิ้นซากไปแล้วค่ะ ความสุขหรือความทุกข์ มนุษย์ผลิตมันขึ้นมาเอง จาก mindset หรือความคิด นี่คือสัจธรรมนะคะ ที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ยุคกี่สมัย ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สัจธรรมก็ยังคงเป็นสัจธรรม ทุกข์หรือสุข มนุษย์ผลิตเองด้วยความคิด